กดซื้อเลยจ้า เดี๋ยวเราจะ sample นะจ๊ะ ทุกคนเวลานี้ช่วยกันกดซื้อของในตะกร้าด้วยนะจ๊ะ ไม่ต้องคิดเยอะจ้ะเร็ว นี่
เอาได้แล้วเหรอ
เปิดยัง ยังไม่ต้องเปิดแล้ววันนี้นะขอบคุณมากเลย
ได้แล้วได้แล้ว
ทุกคนกดซื้อของในตะกร้าเลยจ้าเร็ว
ฮัลโหลเบส ที่นี่ขาดสติ๊กเกอร์ตาแดง
ใช่ ตาแดงปลาทูปลาย่างสามอย่างค่ะ
อะไรนะ
ไม่ต้องสอนเลย
ทุกคนกดซื้อของในตะกร้าเลยจ้าเร็ว
ออกมาหรือยัง
ของทุกอย่างอร่อยนะจ๊ะของทุกอย่างของดีของมีประโยชน์ของอร่อยเลิศเลอ perfect
ช่วงนี้มันใกล้ขีดเส้นตายนะถ้าสมมติว่าแกไม่ทันอะไรรอรถอะไรนี่โทรมาบอกพวกพี่เลยพี่ขับเอาเอง
พี่หมี
ช่วยกันช่วยกันหน่อยไม่ทันตอนนี้ออเดอร์น่าจะค้างประมาณเท่าไหร่ โอเคโอเคแล้วโทรมาแจ้งพี่ด้วย
เดี๋ยวเพิ่งวางสิ
มีออเดอร์ค้างด้วยเหรอ
มันตัดลึกเกินไปมันแกะไม่ออกมันต้องตัดผิว
หมดแล้วค่ะพี่การ
มันเสียเวลา มันตัดลึกเนี่ยให้พี่หมีดู อันนี้ได้อยู่ไม่ใช่อันนี้ได้มันลึกจน
หมดแล้ว
หมดแล้ว
พี่แท็กเป็นนางตานี ตานีปลายหวีเหี่ยวฮิหวีไปฮิหวีมาฮินี่ฮินี่
โอ้โหเชื่อไหม
ทุกคนช่วยกันกดซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยนะ วันนี้วันลอยกระทง ลอยกระทงหลงทาง มีกี่คนน่ะไม่ได้เอาไม้นี่มาว่ะ ไมโปร เลยไม่ได้ยินเลยว่าใครเสียงอะไรยังไง
ไม่เจอแต่น้ำใหม่
ไมโปรอยู่ที่บ้านแต่อยู่ตรงไหนไม่รู้ ต้องถามแม่ ฮะ ต้องถามเนี่ยแม่อยู่นี่
พี่วานไมโครมีสิเขามีมานะ
เฮ้ย น้ำพริกแตก
เนี่ยอันนี้โตแตกหลายอันแล้วอ่ะ
แตกหรือเปล่า
วันนี้แตกเยอะแล้วค่ะวันนี้แตกเยอะ
แล้ววางไว้ที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ ก็อยู่ในตู้เหรอมั้ง
นั่งมอเตอร์ไซค์มา ลงไว้ป่านไหนอ่ะ
ช่วยซื้อของในตะกร้าด้วยจ้า ต่อคอนโดลงไม่ได้เลย
ต้องเอาใช่ไหมหรือว่าไง เป็นไม้ยาวไม้ใหญ่ใช่ไหม
ลำโพงอันเล็กๆไงที่หิ้วไปหิ้วมา ช่วยกันกดซื้อของในตะกร้าด้วยจ้าเร็ว ทุกคนวันนี้เราไม่ตั้งน้ำพริกเยอะเราตั้งแค่นี้พอเพราะว่า ไม่มีที่ตั้ง ช่วยกันกดซื้อสินค้าในตะกร้าด้วย ช่วยกันกดซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้า กูเรอมากสตาร์บัคเขาให้กูอีกแล้ว ซื้อมาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
แฮร์รี่ตื่นซิ่งครับแฮร์รี่ตื่นซิ่ง
แฮร์รี่ตื่นซิ่ง ให้กูแดกไปไม่ต้องนอนเลยทีเนี้ย
ขนส่งเหรอ โทรหาใคร ปอยใช่ไหม ส่งเบอร์ไปแล้ว
ได้นะครับอาจารย์เรียบร้อยนะ power bank อยู่นี่นะครับ อยู่ที่ชาร์จนะอาจารย์
Power bank
ที่ชาร์จนี่ครับ
ใส่ชาร์จอยู่ไหนวะ เอาใส่ชาร์จมา
นี่เจอแล้ว
ใส่ชาร์จ
นี่แหละอันนี้แหละอันเนี้ย
iPhone อ๋อ นี่ครับ
ทุกคนช่วยกันกดซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยนะ
มีอย่างเดียว
เห็นกระปุกน้ำพริกไหมอ่ะ
อาจารย์ผมว่าต้องต่อครับ
ถูรูถูกังมากเลย
อาจารย์นี่ลองวางบนนี้ไหมอาจารย์
ไอ้นี่มันก็สูงเกินจะร่วงตลอดเวลา มันมีอะไรวางปะวะ
วางบนนี้ไหม
อันนี้มันก็เตี้ย อยากได้อะไรที่มันสูงๆหน่อยจะได้วางแบบ
สวยไม่สวยแต่อยากได้สวยกว่านี้
เดี๋ยวเขาไปใส่ลังป่ะ
ไม่ครับเอาไว้นั่งครับ
มันวางยากอ่ะ
เดี๋ยวหาที่รองใช่ไหม
ทุกคนกูจะนั่งเฉยๆนะพวกมึงก็ซื้อของไปแล้วกัน อุดหนุนหน่อยแล้วกัน วันนี้ไม่มีแรงจะพูดแล้ว ทุกคนส่วนลด 15% จ้ะ ส่วนลด 15% ในตะกร้าทุกอย่าง ทุกอย่างลด 15% กดเลยจ้ะ ทุกอย่างลด 15% กดเลยจ้ะกดเลย กดเลย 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 ส่วนลด 15% ทุกอย่างในตะกร้าเลยจ้ะส่วนลด 15% ทุกอย่างในตะกร้าเลยจ้ะทุกคน ตอนนี้ในตะกร้ามีส่วนลด 15% จ้ะทุกคนในตะกร้ามีส่วนลด 15% กดเลยจ้ะ ในตะกร้ามีส่วนลด 15% กดเลยจ้า
อ๋ออาจารย์ต้องเอาไอ้นี่ลงอีกครับ
เอาอะไรลง
ใช่มันเอาลงได้อีกครับ
ถ้าเอาลงอีกมันจะต่ำแล้วนะ ประมาณนี้พอแล้วไม่เป็นไร
ได้ได้ จ้าพี่เอาเลยครับพี่
เฮ้ย
อุ้ยหกแล้วอาจารย์
มันเปิดมาแล้วเหรอกระดาษชู่มาหน่อยตอนหลังอย่าเปิดอะไรให้อาจารย์ดีกว่าว่ะเพราะอาจารย์ไม่รู้ว่าเปิดหรือไม่เปิด
พี่ที่ช่วยหน่อย
เอาทิชชู่มาหน่อย
ทำไมบอกรู้หนีอ่ะ
นะครับ อันนี้ก่อน
ทุกคนทุกอย่างลด 15% จ้า ทุกอย่างลด 15% จ้า เข้ากระสอบไปแล้ว
อันนี้มันทิชชู่มันดูดอยู่ครับไม่เป็นไร ทำอะไรครับมา
อาจารย์ครับ น้องนุ่น น้ำพริกฝาเปิด
ใช่มันส่งไงมันกระแทกตอนนี้มีปัญหาเรื่องกระแทกมากเลยไม่งั้นต้องห่อบับเบิ้ลหนากว่านี้ เพราะว่ากระปุกมันใหญ่มาก
น้องบอกว่ามันบุบแล้วก็มีแก๊สเกือบเปรี้ยว
ถ้าเขาเสียคือถ้าจำไว้ถ้าฝาเปิด เสียแน่นอนเพราะมันไม่ได้แช่เย็น
ๆต้อง
ต้องไม่ให้ฝาเปิดต้องเคมใช่
เกม ส่งเกมโอเค
ทุกคนส่วนลด 15% ในตะกร้าจ้าเร็วๆส่วนลด 15 หมดแล้วเหรอ 15% หมดแล้วจ้าทุกคน หมดแล้วจ้า ขอกระดาษทิชชู่หน่อย เอามาให้อาจารย์แพ็คหนึ่งเลย ข้างหลัง
อะไรอ่ะ
รอสติกเกอร์ปลาทู รอสติกเกอร์ใช่ รอนี่ด้วย
ฟาด น้ำฝนไปไหนอ่ะข้างบนเหรอ
รู้เลยเมื่อกี้กะอา
ช่วยกันซื้อของในตะกร้าด้วยจ้าทุกคน
เงียบเลย
ของไหนจะมาของผิด
พี่หมี แมงดาหมด แมงดาหมด
เฮ้ยแมงดาหมดด้วยนะเอาแมงดามาด้วย
อีก20 ออเดอร์
อันนี้ถึงไหม20ไหม อันนั้นถึงไหม
ถึง
ถ้าปลาทูมีรสเปรี้ยว มีอยู่2กรณี1คือเสีย2คือ รสเพี้ยนจากมะขามเปียกให้แจ้งเคลมเปลี่ยนสินค้าได้เลยจ้ะ
4 7 11 12 13 4 เบล 7ใช่ไหม ปลาทู
ถ้าฝาแตกเคลมเลยจะไม่ต้องกิน ฝาแตกมึงจะกินทำไมล่ะเคลม ถ้าสินค้าเสียหายแตกอะไรเนี่ยเคลมเลยไม่ต้องไปชิมมึงจะชิมทำไม
17อันนี้17แล้วก็อันนี้
แม่ไม่เอา แม่หนูแม่ใหญ่
ถึง37ไหม แต่ว่าเดี๋ยวมันมา แต่แมงดาเนี่ยตามนี้เลยนะ
หมูทอดรอเคลียร์ออเดอร์จบก่อนจ้ะจะเอามาขาย
ก็มันมีออเดอร์
อยู่ญี่ปุ่น เคลมไม่ได้ให้เขาหิ้วมา เอาของมันเสียได้อะมึง ถ้ามันแตกก็คือกินไม่ได้ไง
มันต้องแพ็คออกไหมถ้ามันว่างแพ็คออกไปช่วยอะไร
มันแตกตั้งแต่ตอนส่งที่นี่หรือมันแตกมาตอนไปหิ้วไปญี่ปุ่นล่ะกูไม่รู้ไงมันแตกตอนไหนล่ะ คือของมันต้องแช่เย็นนะมึงปลาทูกับปลาร้าปลาผัดหมูสับต้องแช่เย็นไม่แช่เย็นหิ้วไปต่างประเทศไม่ได้
เลยเพราะเราว่า เพราะว่าเดี๋ยวขนส่งมา โอ้ยนี่สี่ แมงดาเนี่ย
ขอบคุณนะคะสี่คน
ต่ออันนี้นะอันนี้ของวันนี้ทั้งหมด มีอีกไหม มีออเดอร์ไม่มีแล้วเนาะ
ไอเบียร์เดี๋ยวนี้ขายออนไลน์เหรอใช่ใจควายกูขายออนไลน์เองทำไมล่ะ
นี่สอง อันเดียวกัน ก็รวมในนี้ไง เข้าใจ
3,800,000เลยอยากได้1,200,000
ถ้าหนึ่งกล่องก็ใช้กล่องนี้ได้ มีแค่นี้มีแค่นี้มีแค่หนึ่งกับสอง แล้วก็จะมีกับ
อ๋อต้องรอผลปริ้นออเดอร์ ต้องรอผล
มี แต่คุณเป๊กกัน
ต้องรอผลปริ้นไป
กินแล้วแต่เขายังไม่ได้เอาลง แล้วเดี๋ยวอันนี้พี่จะบอกก่อนว่าออเดอร์นี้มันก็จะไม่ น้ำพริกตาแดงไข่แมงดาเหมือนกันกับเสื้อโปโลพี่ก็ทำให้หนูแยกไว้ แล้วก็นี่ด้วย เขาสั่งเล็กหกกระปุก
ตั้งแต่วันที่31ยังไม่ส่งเลยจ้า
มีไหมมีไหม
ไม่มีอ่ะวันที่31แล้วยังไม่ส่งไม่มี ไปดูสถานะใหม่ ไม่มีที่ไม่ส่งแน่นอน31ตอนนี้ก็ส่งวันที่1วันที่2แล้วมันจะไม่ส่งวันที่31ได้ยังไง31ส่งไปหมดแล้วลองเช็คดูสถานะใหม่ดิ
ไม่มีเลย
ก็ถ้าอยากทำก็ต้องขึ้นไปเอา label ที่
เอ๊ะหรือว่า31วันนี้อีกวันหนึ่งวะ31ออเดอร์ของอะไรอ่ะ31วันศุกร์เหรอ ของคุณกันจอมพลังเหรอ ของคุณกันจอมพลังเหรอหรือยังไงใช่ออเดอร์คุณกันจอมพลังป่ะ
ไอออเดอร์ที่เขาส่งมาที่ตั้ง ก็ปลาสลิด
คุณกันวันที่1ถ้าคุณกันวันที่1 31ก็ต้องส่งแล้ว
ของพี่บอย
ถ้างั้นไม่ใช่แล้ว31ส่งแล้วจ้า ไม่มีไม่ส่งถ้าไม่ส่งมันยกเลิกแล้ว กลับไปดูสถานะตัวเองก่อนสถานะขึ้นว่าอะไร
เอาแล้ว
สั่งซื้อวันที่1 1วันจะยกเลิกค่ะใช่จ้ะวันนี้จะส่งทั้งหมดจ้ะ ขนส่งกำลังเข้ามารับจ้ะทุกคนจะได้ของแน่นอนไม่ต้องกลัว
เพราะว่าน้ำพริก
อันนี้เราจะให้เขาไปเลยนะเพราะมันมีเซ็ตเล็ก
ให้เขาไปเลย
แล้วมีเสื้อโปโล XL
ไอ้เสื้อเราต้องให้เขาไปตอนนี้ที่ทำได้ต้องหาที่ต้องการ
รอ label ของที่ต้องการอยู่ไหนวะ
ข้างนอก
สั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งใช่ไหมคะใช่ หมูสับอร่อยมากใช่
อันนั้นน่ะหมูสับใช่ไหมคะ มันจะใกล้พี่หนิงอ่ะหยิบใส่เลยค่ะพี่ อยู่ตรงพี่เบนนะคะหยิบใส่เลย แล้วปลาสลิดอยู่ส่วนไหนของโลกอะคะ ปลาสลิดอยู่ เอาไม่ให้พี่หนิงเลยค่ะ นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะ เยอะใช่ไหม เอาแล้วใครบอกให้เอาสองกระปุกดิ
ตัน
ดูออเดอร์ดิดูออเดอร์ดิ ไม่ถูกเยอะกว่า ถูกเยอะกว่าโอเคได้เอาหนึ่งสองเลยเนาะ
ฝาฟอยล์ระบุออกมา ทะลุออกมาระเบิดออกมาได้เลยแจ้งเคลมเลยจ้ะแจ้งเคลมเลย
รอไว้นี่แหละรอแม่แปะให้แม่แปะให้มา
อะไรฝาแตกเคลมได้เลยจ้ะเคลมเลยฝาแตกเคลมเลย แจ้งทาง TikTok Seller คนตื่นทำเลยจ้า แจ้งเคลมไปที่ร้านค้าเวลาจะรีวิวจะอะไรอย่างนั้นแหละ ช่องทางนั้นแหละ
ใช่
สวัสดีทุกคนจ้า เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะจ้าแล้วก็อย่าลืมซื้อของในตะกร้านะ ช่วยการซื้อของในตะกร้าด้วยจ้า ปลาสลิดต้มยำกินคนเดียว2 วันหมดปลาสลิดต้มยำอร่อยมากนะมึงกูจะบอกให้ใครไม่เคยลองกินลองกินตรงนี้ปลาสลิดต้มยำโคตรอร่อย ของดีของอร่อยจ้าต้องน้ำพริกคนตื่นธรรมจ้า
ของเอค่ะ
ได้จ้าอนุโมทนา
ค่ะแล้วเดี๋ยว
เดินทางปลอดภัย
ค่ะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามาได้อาจจะมาแวบ
ได้ขอบคุณมากๆเลยได้อนุโมทนาด้วยจ้าสาธุกับพี่เพชร
เดี๋ยว
เออ
ไม่มีรถแล้วเดี๋ยวเตรียมปักตะกร้าให้จานอยู่นะ
ได้ ได้ฝากเลย
แต่ว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่มาตอนเช้า
ขอบคุณมากจ้า เดินทางปลอดภัยอนุโมทนาขอบคุณมากจ้าอนุโมทนาจ้าขอบคุณมากเดินทางปลอดภัยจ้าได้จ้า
พี่เพชร บอกพี่ด้วยนะเอาอะไรไปด้วยเอาอะไรไปบ้างแจ้งมาหน่อย โอเคโอเคให้พี่แจ้งมาอย่างนี้จะได้ตัดสต็อกให้ถูก
ผัดหมูสับยังไม่เปิดอยู่นอกตู้เย็นได้กี่วันอยู่ไม่ได้จ้ะต้องแช่เย็นจ้า
อาจารย์เอาเก้าอี้ มันมีเก้าอี้นั่ง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
มีอันนี้อันเดียว
ช่องนี้ช่องจริงจ้า ช่องนี้ช่องจริงจ้าทุกคนช่องจริงจ้า
แต่ยาวๆนี้นะคะ
ส่งออกนอกเมือง ได้ส่งกลับประเทศ จ้า
อย่างนี้เหรอแบบนี้ได้ไหม
ตีแก้ให้อาจารย์หน่อย
ช่องพระอาจารย์ลง อันนี้ช่องพระอาจารย์ลงนะครับเห็นนะครับ ช่องพระอาจารย์ลง ทีมงานช่องพระอาจารย์ลง
อ่า
สวยอะ
อ่าเออ
เพิ่งเคยเห็นนะอาจารย์ปกติท่านไม่ลงนะอาจารย์
ภาพสวย วิดีโอ
นะ
รอเลยอ่ะ ได้จ้ะ มาแล้วมาแล้ว มาเลย
ถ้าผัดหมูสับมีปัญหาแจ้งเคลมได้เลยจ้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ทำไมมาเซฟเกลือหรือกับพริกหรือยังไง
ไม่รู้ครับ
ถามมาดิ
ส่งอันนี้เราไปให้มันดูผมจะส่งให้มันดูมันจะได้เห็น
ผัดหมูสับออกเปรี้ยวนิดๆเปรี้ยวนิดๆไม่ปกติจ้าแจ้งเคลมเลยจ้า
นี่หนึ่งจับอย่างเดียวนี่ หมดแล้ว อ๋อ จะเอาน้ำพริกอีกใช่ไหมพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจัด
ได้เดี๋ยวให้เขาช่วยตาแดงไปก่อนโอเค แล้วต้องทำตาแดงก่อนแล้วก็
ซื้อน้ำพริกอาจารย์มากินหมดเป็นหม้อเลยค่ะ
มีแต่สีขาวเขาให้เอาสีน้ำตาลเป็นแปดหลัก
ไม่เจอ น่าจะอยู่ในตู้ชาร์จแบตตู้ชาร์จแบตขยับไม่ได้
อะไร ทำไม
ให้ใครมานั่งขายก็ได้
เรื่องสำคัญไหม เรื่องอะไร ทำไม ใคร ฮะ ก็จ่ายไปสิ ต้องถามโทรอ่ะเพราะว่าเคยให้ทำรายชื่อไปแล้วว่าต้องจ่ายใครบ้างอ่ะ ใช่ถามเลยที่เคยให้ขอรายชื่อไปอ่ะ
ไม่มีใบค่ะ
ทำไมป่านนี้ยังไม่ได้อีกอ่ะ ข้างล่างเสียงดังว่ะกูพูดไม่ชนะ เดี๋ยวขึ้นข้างบนดีกว่าว่ะ ทุกคนฉันจะย้ายขึ้นไปไลฟ์สดด้านบน
อันนี้กระแดงใช่ไหม อันนี้กระแดง